คือปกติอะถ้าคนมาอะไรริมทะเลอะเขาจะคิดถึงอาหารทะเลตอนที่จะทำเนี่ยมีคนคัดค้านไหมคะ
ไม่มีนะสองคนสามีภรรยาผัดลุยอย่างเดียว
เห็นด้วยกันใช่ไหมคะว่าจะทำแล้วรู้สึกยากไหมในตอนแรกที่เริ่มทำ
เห็นด้วยเหมือนกันใช่ พูดได้ใช่ไหมโคตรยาก
ต้องบอกก่อนว่าเปปเปอร์เปิดมาประมาณสัก2 ปีนะพี่ถึงได้ไปกินคนที่ชวนพี่ไปกินน่ะคือเพื่อนที่อยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าเรารู้สึกว่าอะไรวะทำไมต้องมากินอินเตอร์บุฟเฟ่
ที่บางแสน
เออใช่ทำไมเพื่อนไม่ชวนกินกรุงเทพทำไมเพื่อนต้องมากินที่นี่มันมีเสียงเยอะมากๆอย่างที่พี่บอกว่าที่พี่กล้าพูดว่าคนชลบุรีและคนบางแสนแนะนำร้านนี้
อ่า งั้นเดี๋ยวขออนุญาตย้อนนิดหนึ่งตรงที่ว่ามันโคตรยากเมื่อกี้นะ
เออ
ด้วยความที่เมนูอาหารมันเยอะมากลายอาหารนี่คือเยอะมากๆ
อืม อืม
เฉพาะพนักงานครัวเรานะปัจจุบันเนี่ยในครัวอย่างเดียวนะ30คนช่วงแรกนี่คือยากมากเพราะเราต้องบริหารเชฟเราก็จ้างเชฟโรงแรมมาเลยนะกลับมาจากต่างประเทศเราจ้าง
อืม อืม
consult เราจ้างนั่นนู่นนี่อีก
อืม
เยอะเลย
มี consult ด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความรู้
นะฮะ ใช่ เรายังไม่รู้ว่า line product เนี้ยเขาจะต้องใช้โน้ตฮาวอะไรบ้าง เราก็โอเคไม่เป็นไรเรายอมที่จะจ้างเวลาที่เราจะผิดพลาดได้มากขึ้น
อืม อืมในเมื่อเรามีคู่มือหมายถึงว่ามีผู้ช่วยเยอะขนาดนี้แล้วยังยากอีกเหรอ
ก็ยังยากอยู่ดี เพราะมันใหม่มาก และลายอาหารต่างๆเราไม่เคยทำเลย ไทย ญี่ปุ่น เกาหลี ฝรั่ง จีน มันเยอะมากนะพี่หญิง